สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดต ผักเป็ดแดงใน ขวดพลาสติกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูราก ออกรากเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ในน้ำก็ไม่ต้องไม่ต้องมีดินเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีดินเลยค่ะ น้ำล้วนๆ งอกได้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มีราก นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ รากเต็มเลย ตัวนี้ก็รากเต็ม ปลูกกับขวดพลาสติกค่ะเพื่อนๆ ขวดน้ำนะคะ ต้นนี้กอใหญ่ เอาไปเอาไปแขวนตากแดดไว้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใส่เชือก ร้อยร้อยเชือกไว้ นี่ค่ะ ดู รากเยอะมากค่ะเพื่อนๆ รากเต็มขวดเลย แต่ต้นเนี้ยใส่ดินลงไปข้างล่างนิดนึง มีแต่รากเต็มเลยค่ะ แล้วก็เอาเปลือกไข่ใส่ด้วยค่ะเพื่อนๆ เปลือกไข่ใส่เข้าไปข้างในค่ะ นี่ค่ะ ในน้ำมีมีรากมีเปลือกไข่แล้วก็มีดินหน่อยนึง ออกรากเยอะมาก งามค่ะตอนนี้ นะคะ ปลูกในขวดน้ำก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีดินก็ได้ค่ะนี่ น้ำล้วนๆ ปลูกไว้กินค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้แขวนไว้โชว์สวยงามก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นะคะ แขวนไว้ <laughs> ได้อยู่ สวยค่ะ กินได้สวยด้วย ปลูก น้ำล้วนๆก็ได้ เอาเปลือกไข่ใส่เหมือนกับจะได้มีปุ๋ยหรือเปล่า ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ เสียงรถดังมากเลย โอ้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ผักเป็ดแดงค่ะเพื่อนๆปลูกกินเองค่ะ ยอดสวยๆงามๆ